อ๋อ เฮ้ยสวัสดี
สวัสดี
แกโอเคปะวะ ถ้าไม่โอเคเรากลับก็ได้นะเว้ย
หยีฉันโอเค ถึงฉันกับปุ๊จะเลิกกันอะแต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้ แกไม่ต้องห่วงนะ ว่าฉันน่ะ จะกลับมาคบกับมันอะ
เมื่อคืนที่ปูส่งข้อความไปอ่ะ ในไลน์อ่านแล้วใช่ปะ
อ่านแล้ว แล้วก็คืนนั้นอะฝันดีทั้งคืนเลย
ที่นัดกันไว้เย็นนี้ไปกินข้าวตกลงไปไหมเนี่ย
ไปอยู่แล้ว มือเย็นแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยนี่จับไม้จับมือกันเลยเหรอวะที่กลับกลับมาคบกันหรือเปล่าวะ
คบแบบเพื่อนไง จับมือก็จับแบบเพื่อน ฉันไม่กลับมาคบเขาอีกแล้วล่ะ ไว้ใจได้
แล้วกินข้าวเสร็จ ไปดูหนังห้องปูไหม
ไปอยู่แล้วเรื่องอะไรก็ดู
แกจะบ้าเหรอ ไปดูหนังที่ห้องเลยเหรอวะสองต่อสองคบกันก็ไม่ได้คบแกจะไปจะบ้าเหรอวะ
ไปดูแบบเพื่อนไงแกอ๋อ
ทำไมวะ
นี่หยี ฉันไม่กลับมาคบเขาอีกแน่นอน เชื่อใจ
จะบอกว่าข้าวตอนนี้เราไม่ค่อยหิวแล้วอะไปดูหนังห้องเราเลยไหม?